ยอดครูกลอนสุนทรภู่ พองสืบศรัทธามาเลือเมื่อสาย สี กวีไทย ไม่รู้ โดดเด่นนะเป็นสีนิลงามด้วยศิลป์สรรสร้างตามอย่างไทยเขาขึ้นป้ายอนุสรณ์ไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำนะพอจำได้
เชียงแจ่มใสครับ ครับและเป็นที่ทราบดีนะครับว่า วันสุนทรภู่นะครับในวันนี้
พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยองครับหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอ ภาคธุรกิจภาคและสื่อมวลชน ทุกแขนง ในฐานะผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดระยอง
ที่ 26 ของทุกปีนะครับเป็นวันสุนทรภู่นะครับเพื่อยกย่องชีวิตและผลงานของสุนทรภู่นะครับกวีสำคัญ
นะครับ หลายๆอย่างคือความผูกพันกันมาใน ประการต่อมาคือว่า วันสุนทรภู่ซึ่งมีความรู้ทางบทกวีคำกลอนสัมผัสนอกสัมผัสในและแต่งกลอน200 ปีที่แล้วในยุครัชกาลที่2
นายกช้างติดภารกิจก็เลยมอบหมายให้ผมมา ร่วมแถลงข่าวในวันนี้แทนนะครับสำหรับในส่วนของ
ประชาชนที่มาเดินเที่ยวในงานได้รับชมบ้างเรียนเชิญครับ
ก็ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะฮะท่านวัฒ
ครั้งหนึ่งว่าปีนี้เราจัดใหญ่จัดเต็มและพ่อเมืองของเรานั้นคือท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์
เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของอำเภอแกลงและของจังหวัดระยอง ในส่วนของที่นั่งอยู่นะตรงนี้ก็ต้อง
นี่คืออยู่ในแผนอันนึงที่ผมเห็นว่า อนุสาวรีย์สุนทรภู่สร้างมาแล้วระดับหนึ่งแล้ววันนี้บ้านเมืองมีความเจริญขึ้นไปจังหวัดระยองมีความเจริญทั้งระดับ EEC บ้านเมืองเจริญขึ้นมาเยอะควรจะต้องมีการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมส่งเสริมคุณค่าของคนที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ต่อประเทศไทยต่อจังหวัดระยองนะครับผมก็เห็นว่าควรจะมีการปรับปรุงเนื่องจากบริเวณนี้ได้มีการ ใช้มาพอสมควรแล้วมีการปรับปรุงให้สอดรับความเป็นปัจจุบันปรับปรุงห้องน้ำปรับปรุงอาคารบางอย่าง และมีเรือนที่ครอบอาคารไม่ให้รูปปั้นท่านตากแดดนะครับ